ตามคลิปที่เห็นนะไม่มีเสียงอ่ะ
ค่ะ
คือเหตุการณ์เนี้ยเป็นผู้ใช้รายหนึ่งนะคะเขาได้ออกมาโพสต์นะคะเป็นคลิปแล้วก็รูปภาพนะคะในเพจรถเมล์ไทยแฟนคลับเป็นการแชร์คลิปนะคะบอกว่าพฤติกรรมของรถเมล์สายแปดคันนี้วิ่งออกมาเลนขวาสุดแต่ไม่เพียงเท่านั้นเพราะรถเมล์คันดังกล่าวเนี่ยยังมีการฝ่าไฟแดงโดยไม่สนใจความปลอดภัยของผู้ใช้ถนนรายอื่นๆอีกด้วย
ค่ะ
นี่คุณผู้ชมคือไฟแดงติดอยู่
เออ
แต่คุณพี่เขาพุ่งไปเลย
รถคันอื่นเขาหยุดแล้วนะคะแต่ว่าสายแปดเราไม่หยุดค่ะโอ้โฮ
หยุดแล้ว เนี่ย
ฝ่าไปเลย
ฝ่าไปเลย Fast and Furious
โอ้ รวดเร็วมากค่ะ
หรือยังไง คือดีตรงที่มันไม่มีใครเป็นอะไรนะโดยทั้งนี้เรื่องราวนี้นะคะถูกเอามาเปิดเผยแล้วก็ผู้โพสต์เนี่ยได้มีการระบุข้อความเพิ่มเติมด้วยนะบอกว่าเหตุเนี่ยมันเพิ่งเกิดเมื่อวันที่เก้าสิงหาเมื่อวานนี้เลยช่วงเช้า เก้าโมงสี่สิบหกนาทีนะคะบริเวณถนนพหลโยธินหน้าช่องห้ารถเมล์สายแปดเนี่ยโอ้โหฝ่าไฟแดงไปเลยนะคะแล้วก็ช่วงนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงที่เนี่ยเห็นไหมมีเขาเรียกว่าทางม้าลายแต่คุณพี่ก็ไม่ได้เบรกไม่ได้หยุดไฟแดงก็เห็นอยู่ตรงนั้นหรือเขาไม่เห็น
ค่ะ โอ้โฮ อืม ทำผิดหลายอย่างนะคะ
หรือหรือเขาไม่เห็นน้องคาเรนคิดว่าไง
มัน มันน่าจะเห็นไหมคะ เพราะรถคันอื่นเขาก็หยุดหมดนะ
เออ
ไฟสีแดงขนาดนั้น
หรือว่าพี่เขารีบหรือยังไง
เขาอาจจะรีบหรือเปล่าคะ?
รีบนะคะทีเนี้ยคือก่อนหน้าที่พี่สายแปดคันนี้นะเขาจะเหมือนกับมีการขับผ่าไฟแดงเนี่ยในช่วงที่ก่อนจะมีการบันทึกภาพได้หน้ารถเนี่ยเขาได้มีการวิ่งผิดเลนด้วยนะคือตามปกติเนี่ยอย่างที่เห็นละก็คือรถเมล์จะต้องอยู่ทางริมซ้ายนะช่วงกลางๆคือเขาไม่ได้มาวิ่งขวากันแต่คุณพี่รถคันนี้คือโอ๊ยออกมาเลนขวาเลยแต่ก็ดีที่ไม่มีใครเป็นอะไรนะแต่คนที่เอามาเปิดเผยเขาบอกว่าอันนี้ขออ่านนะ
ค่ะ อืม
เป็นข้อความของเขาเลยเขาบอกว่าสันดานเสียมากๆ
โอ้โฮ ก็คือคงจะสุดจะทนจริง ๆ อะ
ใครจะทนล่ะน้องคาเลนเกิดถ้ามันมีรถสวนไปสวนมาเพราะอะไรไฟแดงแปลว่าทางอื่นเนี่ยเขาจะต้องมีการให้ทางและถ้าจังหวะนั้นมันมีรถที่เหมือนกับว่ากำลังพุ่งออกมา
อืม ใช่ ก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ค่ะ
มันจะเกิดอะไรขึ้นนะคะทั้งนี้ในคลิปเนี่ยมันอาจจะมีการแสดงปีเหมือนกับพศอะไรเงี้ยคือมันเป็นคริสตศักราชสองพันยี่สิบเอ็ดแต่จริงๆอ่ะมันเพิ่งเกิดเหตุ
ค่ะ
เพิ่งเกิดเมื่อวานนี้เลยแต่ว่าเจ้าของรถเนี่ยเขาไม่ได้เซตเวลาเซตหน้ากล้องนั่นเอง
อืม
วิอันตรายอ่ะ
แต่จริง ๆ เป็นเหตุการณ์สด ๆ ร้อน ๆ เลยนะคะเนี่ย
คือไม่ได้ใช้บริการแล้วใช่ไหมแต่ว่าอาจจะมีการจะต้องเหมือนแบบขับไปส่งไปใช้งานอะไรหรือเปล่าหรือยังไง
ค่ะ